สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป Situationship นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านไพ่กันนะคะ โดยการสับแล้วก็ตัดออกมาครึ่งหนึ่งอ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เค้กใช้ไพ่สำหรับนีน่าเบียงโกเนโรนะคะ ในการอ่านเนาะ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนนะคะ อุ้ย อุ้ยตกใจทุกคนไม่ต้องตกใจให้ตกใจกว่า อ้าวไม่ใช่นะคะ เค้กอุ้ยเพราะมันเป็นสามดาบ อืม ตัวเขาเจ็บปวดนะ แล้วก็เสียใจนะคะ ที่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจำเป็นต้องจบลง นะคะ เหมือนคุณสองคนเลิกคุยกัน หรือว่าถ้าเป็นคนรักก็เลิกกัน ตามไพ่นะ คือจบสถานะ แล้วตัวคุณก็คิดว่าเออเรื่องเนี้ยมันมันจบลงแล้วอะไรเงี้ยระหว่าง ระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้ ตัวคุณเองอาจจะเจ็บปวด แล้วก็เสียใจคิดถึงเขา หรือเอาจริงๆ energy คุณน่ะ อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่า คุณกับเขาเลิกคุยกันแล้ว หรือว่าจบกันไปแล้ว energy คุณเป็นเหมือน เหมือนคนที่ยังไม่รู้ตัวค่ะว่าว่าความสัมพันธ์มัน ยังไม่ไม่ใช่ยังไม่รู้ตัว ยังยังไม่รู้สึกอะเข้าใจไหมว่า energy มัน delay คล้ายๆเขาเรียกอะไรดี คนคนรู้สึกช็อกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเรื่องนี้มันจบลงแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง ตัวคุณเหมือนเหมือนคนที่ยังไม่ได้ไม่ได้นั่งร้องไห้ยังไม่ได้ฟูมฟายยังไม่ได้เสียใจ เหมือนคนที่ยังไม่ยังไม่รู้สึกอะเออประมาณนั้น แต่เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะรู้สึก เออแบบมัน delay อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาอะ ทั้งเจ็บปวดรู้สึกผิดรู้สึก เสียใจกับสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้นเรื่องที่จบลงระหว่างคุณกับเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณคุณ คุณคิดไม่ออกเลยว่าระหว่างคุณกับเขามันจะกลับมาสานต่อ หรือว่า ทำความสัมพันธ์นี้ให้มันกลับมาเป็นดังเดิมหรือเริ่มต้นใหม่ได้ยังไง ในขณะที่ตัวเขาเองก็รู้สึกแบบเดียวกันว่า คุณอาจจะไม่ได้อยาก สานต่อความสัมพันธ์นี้ไปกับเขาอีกแล้ว คุณกับเขา ไม่ได้มองอนาคต ร่วมกันหรือมันมันหาทางที่เราจะมาเดินทางร่วมกันอีกไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ทั้งคู่เลยนะคะ รู้สึกเหมือนกัน คุณให้เวลา ตัวเองหน่อยนะ ทั้งคุณและเขานะคะ สักประมาณ อันนี้เคขอเปิดไพ่เพิ่ม เคประมาณหนึ่งสัปดาห์ ประมาณหนึ่งสัปสัปหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะคะ หรือบางคนหนึ่งวันถึงสามวันนะคะ คือในขณะที่ตัวคุณรู้สึกว่า ในขณะที่ตัวคุณรู้สึกว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณสองคนจะกลับมารักหรือว่าคบกันอีก แล้วคุณคุณจะเริ่มต้นเสียใจ เริ่มต้นคิดถึงเขา เริ่มต้นเขาเรียกอะไรโหยหาค่ะ เออ เมื่อเมื่อคุณเริ่มต้นรู้สึกอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ย ประมาณเนี่ยอย่างที่เคบอกหนึ่งวัน สองวัน สามวัน หรือว่าหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์นะคะ เขาจะเหมือนกับรอจังหวะให้คุณกับเขาเนี่ยได้ตกตะกอนความคิดได้ทบทวนสิ่งต่างๆ แล้วเขาจะทักมานะ เดี๋ยวเขาจะโทรมา แล้วก็ทักมานะคะ เพื่อที่จะคุย ใช้คำว่าขอโทษก่อน แล้วก็ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ อาจจะคุยแบบที่ยังไม่ได้คุยเรื่องดราม่าเลยอะ ถ้าโทรมาหรือทักข้อความมาก็คือเหมือนจะถามว่า เออว่างไหมเย็นนี้ว่างไหมไปกินข้าวกัน ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ได้พูดคุยว่าเออจริงๆแล้วเขาเนี่ย คือเค้กเปิดไพ่เพิ่มในฝั่งเขาเนาะ เมื่อกี้ว่าเนี่ยถ้าได้เจอกันแล้วคุยกันหรือมีการไม่ได้เจอแต่คุยทางโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะถือโอกาสเนี้ยพูดเนาะว่าเออขอโทษไหมหรือว่ายังไงแล้วก็ในอนาคตอ่ะเขามองอนาคตของตัวเองไว้ยังไง แพลนของเขาเป็นยังไง แล้วตัวคุณน่ะไปในทิศทางเดียวกันกับเขาไหม ยังอยากมีอนาคตร่วมกันหรือเปล่าประมาณนี้ เพราะเครู้สึกว่าพอได้ได้เงียบทั้งสองคน แล้วได้มีโอกาสได้ตกตะกอนความคิด มันจะทำให้ง่ายกว่า ด้วยแบบได้ต่างคนต่างใช้เวลาคิดทบทวนแล้วกลับมาคุยกัน ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็น energy ที่ถ้าถ้าฟังมาถึงแค่นี้แล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวของตัวคุณเนี่ย เอ่อ ไปฟังคลิป energy check in ที่ชื่อที่ชื่อแบบที่ชื่อว่าอยู่ดีๆคุณสองคนก็ไม่คุยกัน เออ ไปฟังอันนั้นได้นะคะ อยู่ดีๆคุณสองคนก็เงียบใส่กัน แล้วก็ที่เป็น slash คิดถึงกันเสมอ อันนั้นนะลองไปฟังได้นะคะ แค่ขอดูฝั่งคุณนิดนึง อ่า โอเค ตัวคุณไม่คิดว่าเขาจะกลับมาง้อหรือกลับมาคุย คุณรู้สึกว่ามันจบ มันเป็น energy ที่เครู้สึกว่าความรู้สึกคุณดีเลย์แปลกๆอะ เป็นนิ่งๆ เป็นเฉยๆ แต่คุณคุณแคร์เขานะ เราก็รักเขาด้วย แต่เครู้สึกว่า energy คุณนิ่ง เพราะมันดีเลย์อะไรบางอย่าง เหมือนเหมือนคนที่ สมมติคุณนั่งอยู่แล้วเพื่อนหยิก หยิกขึ้นจึ๊กเนี่ย คุณจะไม่เจ็บในทันที คุณจะแบบเว้นไปสักพักนึง จนเพื่อนถามว่า อ้าว ที่หยิกไปเมื่อกี้ไม่เจ็บเหรอ แล้วคุณก็จะแบบ อ้าว หยิกเหรอ เออ เจ็บว่ะ อย่างเงี้ย คือเหมือนคนดีเลย์อะค่ะ เออ ประมาณนั้น ตัวคุณไม่คิดนะว่าเขาจะกลับมาง้อหรือกลับมาคุยอะไรด้วยอีก โอเค ถ้าเขาโทรมาตัดสินใจขอเจอไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณเตรียมตัวได้เลย เขาคิดมาดีแล้ว คุณไม่ต้องสงสัยนะว่าอันเนี้ยเขายังมีสติอยู่ไหม เขาคิดดีหรือยัง ทำไมอยู่ดีเขามาแบบ เฮ้ย ขอโอกาสเริ่มต้นทั้งที่ตอนนั้นเขาพูดอีกแบบนึงหรืออะไรเงี้ย เขาคิดมาดีแล้ว ว่าการมีคุณในชีวิตมันดีกว่า เออ เขาคิดมาดีแล้ว เขาถึงได้ติดต่อกลับมาโทรมาหรือชวนไปทานข้าวหรืออะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ เครู้สึกว่าคุณน่ะ จะเหมือนกับ เขาอาจจะทำแบบนี้บ่อยครั้งหรือเปล่า อันนี้แค่ถามคุณ ว่าเนี่ยเขาทำดีกับคุณ อยู่กับคุณ คุยกับคุณนั่นนี่ อยู่ดีก็หายไป แล้วก็เนี่ยหรือมีเรื่องมาทะเลาะ แล้วก็ผลักคุณออก เวลาผ่านไปก็เอากลับมาอีกอะไรเงี้ย จนจนคุณรู้สึกว่า เออจะมาจะไปอ่ะ ถ้าใจคุณยังอยู่ที่เขา คุณก็อยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าวันหนึ่งใจคุณไม่อยู่ที่เขาแล้วอ่ะ มันก็เหมือนคุณ move on แล้วนะ คุณ คุณก็จะไม่รอแล้ว แต่ถ้าครั้งนี้เขากลับมา เขาก็ยัง เขาจะยังเจอคุณที่เหมือนมีหัวใจที่ซื่อสัตย์กับเขาอยู่ ก็คือกลับมาก็ยังเจอ หันมาก็ยังเจอ ไม่เป็นไร คือกลับมาได้ แต่ถ้าวันหนึ่งอะ energy คุณเป็นแบบ ถ้าวันหนึ่งคุณหมดรักอะ แล้วคุณตัดสินใจไปอะ ไปจากเขาอะนะ เขาจะหันกลับมาแล้วไม่เจอคุณอีกเลย อืม เห็นไหม เขาจะง้อคุณจริงๆ เขาจะ เขาจะง้อนะคะ อาจจะขอโทษ แล้วก็อาจจะบอกแล้วว่า เออ เขาอาจจะอารมณ์ร้อนไปนะ เขาอาจจะพูดไปโดยที่เขาคิดไม่ถี่ถ้วน หรือว่า เออ ตอนนั้นเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะอธิบายนะคะ ก็ลองดู ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะตัดสินใจเดินหน้ากับเขาเหมือนเดิมไหม หรือตัดสินใจไปข้างหน้าเป็นแฟนกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่แน่ใจ คุณขอเวลาเขาได้นะ บอกเขาว่า เออ เราก็ค่อยๆคุยกัน เป็นเพื่อนเหมือนเดิมไปนี่แหละ ยังไม่ต้องรีบกลับมาคบหาอะไรกัน หรือยังไม่ต้องรีบปรับอะไรให้มัน มัน มันไปอยู่ในจุดที่ เขาสามารถทำให้คุณร้องไห้ได้ หรือคุณทำให้เขาเสียใจได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเครู้สึกว่าการทำร้ายหัวใจกันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ คุณไม่อยากให้ตัวเองเสียใจ และคุณก็ไม่อยากให้เขาเสียใจ เพราะงั้นน่ะ คุณ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะตอบเขาว่า yes หรือ no คุณขอเวลาเขาได้ แต่ไอการขอเวลาเนี่ยคุณต้องรู้นะว่าคุณขอไปเท่าไหร่ กี่วัน กี่เดือน คุณจะดูอะไร ดูอะไรในตัวเขา ดูว่าเขาเปลี่ยนยังไง หรือคุณจะดูใจตัวเอง ว่าใจตัวเองอะยังอยากที่จะรักคนคนนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับเขาอ่ะ คุณคือ The Sun เลยนะ คุณคือแบบแสงสว่าง คือคนที่สดใส คนที่น่ารัก คนที่ทำให้ชีวิตเขามีสีสันนะคะ ในขณะที่ มุมมองของตัวคุณที่ ที่รู้สึกต่อเขาในตอนเนี้ย อย่างที่บอกคือไพ่ก่อนหน้านี้เป็น The Moon ใช่ไหม แล้วก็มาเป็นไพ่ Six of Wands กลับหัวเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณเคยมองความสัมพันธ์เนี้ยว่ามันจะสามารถไปสู่จุดที่มันมั่นคง เป็นแฟนกันคบหากันแต่งงานหรืออะไรเงี้ย คือ มันสามารถไปอยู่จุดนั้นได้ แต่มันมีจุดก่อนหน้านี้ที่สองใบแรกที่ออกมา เขาทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ เสียใจแบบที่เราใช้คำว่าอะไรดีถึงที่สุด เครู้สึกว่าเขาอาจจะทำหรือพูดอะไรบางอย่างไปจนคุณ คุณน็อกอะเหมือนเหมือนเหมือนเวลาเราชกมวยอะค่ะ คุณถูกน็อกดาวน์แบบน็อกลงไปเลยอะไรเงี้ยน็อกลงพื้นอะอืมเคไม่ได้หมายถึงว่าเขาทำร้ายร่างกายหรืออะไรนะเคหมายถึงว่าเรื่องใจอะเรื่องคำพูดหรือการทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะงั้นอะคุณก็เลยเหมือนกับ มองไม่ออกเว้ยว่าอนาคตน่ะมันมันจะยังเป็นยังไง เพราะงั้นน่ะถ้าทำได้ก็ขอเวลาเขาแค่นั้นเอง เครู้สึกว่าเขาจะให้ เพราะใจเขาอะรักคุณไปแล้ว ตอนนี้คือ energy มันแบบ เนี่ยเขาเคลียร์มากเลยนะ แล้วเขาก็ชัดเจนมากไอ้การที่เขาติดต่อกลับมาขอโทษขอเจออะไรนะที่เค้กพูดไปตอนแรกคือเขาเคลียร์มากนะคะ ว่าเขาเลือกคุณ แบบเลือกที่จะให้คุณอยู่ในชีวิต เลือกให้คุณเป็นอนาคตของเขาเลือกเลือกคุณแล้วอะอืม เพราะงั้นน่ะ ขอเวลานิดหน่อยอะเครู้สึกว่าเขารอได้ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับสำหรับตัวเขานะ เขาไม่ คือถ้าเขาเลือกคุณแล้วใช่ไหม เขาไม่หวั่นไหวกับคนอื่น เขาไม่กลับไปหาคนเก่า และที่สำคัญเครู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้ หรือถ้าเคย ปัจจุบันนี้ไม่เจ้าชู้แล้วนะคะ ในขณะที่ฝั่งคุณน่ะ เครู้สึกว่าคุณเองก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ขอดูไพ่เพิ่มหน่อย อ่าโอเค คุณอยากเริ่มต้นใหม่ ซึ่ง energy น่าจะอยากเริ่มกับเขานี่แหละ นะคะ เอ่อ แต่แต่สำหรับบางคนนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ ความสัมพันธ์นี้จะหยุดชะงักทันที อืม แต่ถ้าส่วนใหญ่เนาะ ตัดสินใจอยู่ที่เดิม ตัดสินใจเริ่มต้นกับคนคนนี้ คนเดิมนี้ เค้กมองว่ามันก็จะไปอีก step หนึ่ง คือมันจะมั่นคงไปมากกว่าเดิม เขารักคุณ เค้กพูดไปแล้ว เขารักคุณนะคะ ไพ่ก็ออกมา confirm กับสิ่งที่เค้กพูด คุณไม่ต้องกลัว แล้ว แล้วสิ่งที่คุณกลัว ความกังวลต่างๆ ว่าเออ ถ้าได้คบกันแล้วมันจะดีไหม ความรู้สึกตัวเอง ตัวคุณเองอ่ะ มันจะยังเหมือนเดิมกับเขาหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะมีความสุขมาก คุณ คุณจะไม่ทุกข์ แล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องกังวลเลย และยิ่งคนคนนี้ ถ้าได้คบเป็นแฟนแล้วเขาจะเปิดเผยมากขึ้น หมายถึงว่าเวลาคุณถามอะไรเขาจะตอบ เวลาเขาไปทำอะไรที่ไหนกับใคร เขาก็จะบอกคุณจริงๆตามตรงอะไรเงี้ย เพราะก็เป็นแฟนแล้วไง ไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขา เอ่อ ไม่ใช่คนชิดแชทนะ อันนี้บอกไว้ก่อน ไม่ว่าจะตอนคุยกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย ตามไพ่เนี่ย ไม่ใช่คนชิดแชทหมายความว่าเขาไม่ค่อยคุยแชทอะค่ะ แล้วก็ไม่ใช่คนมาคุยจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ย เขา เขาไม่ใช่คนประมาณนั้น เพราะงั้นน่ะ ถ้าคุณคาดหวังจะให้เขามานั่งจีบคุณทุกวันตอบไลน์คุณทุกชั่วโมง เป็นไปไม่ได้นะคะ คนคนนี้ไม่ทำนะ อันนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็ถ้าตัวคุณเป็นคนที่ มีอะไรทำเยอะ หรือว่ามีความใฝ่ฝันของตัวเอง หรือเป็นคนมีเพื่อนเยอะ มีคนหลากหลายในวงจรชีวิตคุณน่ะ เอ่อ prioritize ดีๆ หมายความว่าจัดเรียงลำดับดีๆนะคะ และถ้าวันหนึ่งคุณเป็นแฟนกันเนี่ย คุณก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญของแฟนกับเพื่อนกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นคือ อันนี้เค้กแนะนำนะ มันเป็น energy ถ้า ให้ชีวิตรักของคุณมันเป็นเรื่อง private จะดีกว่าในช่วงแรกๆเนี่ย คบกันแบบที่ไม่ต้องโซเชียลมาก หมายความว่าไม่ต้องโพสต์รูปทุกห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย เออ ทุกๆแบบโอกาสสำคัญจะถ่ายรูปคู่กันแล้วโพสต์ เออ อันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแนะนำคือ keep it private นะคะ keep it private until it permanent หมายความว่าให้มันมั่นคงและชัดเจนไปนานๆกว่านี้ก่อนค่อยเปิดเผยก็ได้ ไม่ไม่ คือไม่ต้องปกปิดอะไร คือเดินข้างกันได้ใช้ชีวิตปกติ แต่หมายถึงว่าบนโซเชียลไม่ต้องแบบเยอะอะไรเงี้ย เพราะมันจะมีคนหลายๆคนที่ไม่ได้หวังดีกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เขา อ่า เห็นไหม ถ้ามีบางคนที่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศอย่างที่บอก หรือย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่อะไรเงี้ย เขาค่อนข้างจะกังวลนะ เขากลัวความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม แล้วเขาอยากเจอคุณทุกวัน เขารู้สึกว่าเขาจะคิดถึงคุณถ้าคุณไม่อยู่นะคะ แต่ถ้าตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพื่ออนาคต มันเพื่อนั่นเพื่อนี่ อ่ะ ก็ ก็ชีวิตคนเรามันก็ต้องเดินต่อไป การมีความรักเนี่ย ก็คือต่างคนต่างก็สนับสนุนกัน ตัวเขาเองก็สนับสนุนคุณ แต่เขาจะเก็บเก็บคำพูด เก็บความรู้สึกความคิดที่ว่าเขาไม่อยากให้คุณไปอ่ะ เขาคิดถึงคุณอย่างเงี้ย ไว้กับตัวเอง เขาไม่น่าจะบอกคุณหรอก เครู้สึกว่าเขาจะปล่อยให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำนะคะ เอ่อ และถ้า เดือนมิถุนากับเดือนกรกฎานี่สำคัญนะ สำคัญยังไง ถ้านี่เป็นเรื่องของคุณ คุณจะรู้ว่าสำคัญยังไงนะคะ เอ่อ มีโอกาสที่ถ้าไม่ใช่เรื่องการเดินทางเนาะ อย่างที่เคยพูดไปเมื่อกี้ มันจะเป็นแบบ คุณสองคนมีโอกาสที่จะชวนกันไปเที่ยว โดยที่คุณเป็นฝ่ายชวนไปเที่ยว หรือตัวเขามีแพลนจะเดินทางไปไหนอยู่แล้ว แล้วคุณบอกไปด้วยได้ไหม หรือเขาชวนคุณไปด้วยเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้เดินทางด้วยกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนขี้หึงนะ เขาเป็นคนขี้หึงนะคะ แล้วก็ไม่ชอบการซุบซิบนินทา ถ้าตัวคุณเองไปได้ยินใครพูดอะไรอย่างเงี้ยมา คือไม่ ไม่ต้องเอามาเล่าให้เขาฟังเท่าไหร่ก็ได้ นิดหน่อยอะพอได้ แต่ถ้าเยอะๆไปเขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนขี้หึง เพราะฉะนั้นก็คุณอาจจะต้องทำอะไรอะ เวลาที่ อ่า อย่างคุณมีเพื่อนสนิทเป็นเพศตรงข้าม หรือมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณ อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าเขาจะขี้หึง ก็คุณ คุณสองคนอาจจะทะเลาะกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เครู้สึกว่าตัวคุณอะรักเขา คุณ คุณอาจจะเป็นสายแบบ สายธาตุน้ำอะ เป็นคนธาตุน้ำ หรือเป็นคนที่แบบชอบ หรือเป็น เป็นคนลัคนาราศีดาวจันทร์อะ ธาตุน้ำใช่ไหม แล้วมีสิงห์อะไรเงี้ย สิงห์ เมถุน ไม่ ไม่ เมถุนไม่ใช่ โอเค เท่านี้แหละ แล้วก็คืออันเนี้ย คุณ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ชอบบอกรัก ชอบบอกคิดถึง ชอบแกล้งให้เขาเขินหรือเปล่าคุณน่ะ หรือทำอะไรให้เขายิ้มอ่ะด้วยคำพูดอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่ารัก เขาเอ็นดูคุณมากเลยนะ ในขณะที่ฝั่งเขาอ่ะ เขาจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ที่มันดู special นะคะ แต่เขาจะมั่นคง มั่นคงมากๆ ไม่ยอมแพ้ไม่ give up ในความสัมพันธ์เลย เป็นคนที่เลือกแล้วเป็นคนที่ปักใจอ่ะ มั่นคงปักหลักปักฐานคนคนนั้นคือ มันก็ไม่แปลกที่ถ้าเขาจริงจังและจริงใจขนาดนี้เขาจะรู้สึกว่า เอ่อ รักแล้วก็ห่วงคุณมาก หรือบางครั้งเขาอาจจะขี้หึงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะ อ่ะ ไพ่สองใบสุดท้ายนี่ไง เขาขี้หึงเพราะว่าคุณน่ะดูดี คุณดูดี คุณดูมีเสน่ห์ เป็น เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคน แล้วเอาจริงๆเขา เขาก็ เขาทั้งหึงหวง แล้วเขาก็ทั้งชื่นชมคุณด้วยว่าเออคุณอาจจะดูแลตัวเองดี คุณดูแบบน่ารัก ดูมีเสน่ห์เขาชอบนะ แต่เขาไม่ต้องการให้ใครมาชอบคุณเหมือนที่เขาชอบอะไรเงี้ย แต่เขาก็ เขาก็รู้ว่าความเป็นจริงอ่ะมันก็ห้ามไม่ได้ใช่ไหม เหมือนเวลาเรามองดารา เรารู้สึกว่าเราอยากเก็บเขาไว้ให้เราแบบชื่นชม ชื่นชอบเขาคนเดียวอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ เพราะเขาเป็นดาราเงี้ย คนก็รู้จักเขาเยอะ คนก็ชอบเขาเยอะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกเขาที่รู้สึกต่อคุณนะนะ เอาจริงนะยิ่งคบกันอ่ะ เขาดูแบบยิ่งรักยิ่งหลงคุณนะ เออ แล้วกลายเป็นตัวตัวคุณอ่ะ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องเหมือน เหมือนคุณจะต้องเขาเรียกอะไร ใช้คำว่าปรับตัวละกัน ในเชิงที่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่รักอิสระมากๆมาก่อนนะคะ วันที่มีแฟนอะไรเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกสูญเสียพื้นที่ส่วนตัวบางส่วนไป เพราะงั้นเนี่ยปรับ balance ของชีวิตตัวเอง คนรอบข้าง เพื่อน ครอบครัวนะคะ คนรักให้ดี อย่างที่เค้กพูดไปตอนไพ่ Seven of Cups อะ ที่เค้กบอกถ้าคุณต้อง prioritize หรือว่าจัดเรียงลำดับความสำคัญน่ะ ทำให้มันดีๆ เออ ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูในฝั่งตัวเขาเนี่ยเค้กเห็นเป็น energy ของธาตุลม ธาตุลม เอ่อ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือ หรือ เอ่อ กัน เมถุนตุลกุมกันประมาณนี้นะคะ ส่วนฝั่งคุณน่ะเป็น energy ธาตุน้ำซะส่วนใหญ่ มีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้เนาะในวันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ